ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทาสแมวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือน้อยจุดสองห้อยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารเปียกนะครับผมนี่ครับเป็นอาหารเปียกยี่ห้อ Whiskas นะครับผมตัวนี้เป็นสูตรลูกแมวนะครับอายุ2เดือนถึง12เดือนนะครับรสปลาทูนะครับผมที่จริงแล้วมันก็มีอยู่2รสนะครับมีปลาทูน่านะครับแล้วก็ปลาทูตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ขนาด85กรัมนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูข้างในนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาซื้ออาหารแมวอยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังหาซื้ออาหารเปียกอยู่นะครับผม ข้อตัวนี้ผมซื้อมาจากเซเว่นโลตัสอะไรก็มีขายนะครับผม นี่ครับ มันจะออกเป็นเยลลี่หน่อยนะครับผม รสปลาทูนะครับ อันนี้แมวค่อนข้างจะชอบมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเท ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวครับใจเย็นครับ นี่ครับ ก็สารอาหารก็ครบถ้วนนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ สำหรับลูกแมวนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับแมวผมตอนนี้ก็อายุก็11-12 เดือนแล้วนะครับ บักเสือนะครับ ห้ามใจไม่ไหวครับผม แป๊บนึงครับต้องขยำนิดนึงครับ สำหรับสารอาหารนะครับผมก็ คล้ายๆกับอาหารเม็ดนะครับผมก็มีสารอาหารที่จำเป็นนะครับ41ชนิดเหมือนกันนะครับ ช่วยเสริมสร้างกระดูกนะครับผมมีฟอสฟอรัสแล้วก็วิตามินดีนะครับ ทำให้กระดูกแข็งแรง แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ มีวิตามินและแร่ธาตุ23ชนิดนะครับผม แล้วก็มีโอเมก้า6นะครับแล้วก็สังกะสีครับ ทำให้ขนสวยสุขภาพดีนะครับผม แล้วก็มีวิตามิน A และทอรีนนะครับ เพื่อดวงตาสดใสแข็งแรงนะครับ สำหรับตัวนี้ผมสั่งซื้อมา เป็นแพ็คใหญ่เลยนะครับ ประมาณ9ซองครับผม ได้กลิ่นปลาทูน่ามากเลยนะครับ กลิ่นปลาทูน่าค่อนข้างจะแรงมากครับ กลิ่นแรงมากครับอาหารเปียก ก็โอเคครับเพื่อนๆครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมอาหารเปียกนะครับ ยี่ห้อ Whiskas นะครับผมรสปลาทูนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสูตรลูกแมวครับผมอายุ 2 เดือนถึง 12 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากลิ่นแรงมากนะครับสำหรับกลิ่นปลาทูนะครับเตะจมูกแมวมากนะครับสำหรับกลิ่นปลาทูนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาซื้ออาหารเปียกให้แมวอยู่นะครับวันนี้ผมมารีวิวอาหารยี่ห้อแมวสูตรลูกแมวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะนำแมวมาเลี้ยงหรือว่ากำลังหาซื้ออาหารแมวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมในการตัดสินใจเลือกซื้ออาหารแมวนะครับ เพราะว่าอาหารยี่ห้อนี้ค่อนข้างที่จะหาซื้อง่ายนะครับผมก็มีขายทั่วไปเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมเกี่ยวกับคนรักแมวนะครับ หรือว่าคนที่กำลังหาซื้ออาหารแมวอยู่นะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม